รังผึ้งหลวงปกติใหญ่ๆเราจะเห็นอยู่ในป่าใช่ไหม
ครับ
แต่คราวนี้มันอยู่ในบ้านคนค่ะแล้วเขาบอกว่ามันใหญ่มากจริงๆใหญ่จนสุดท้ายต้องยกหูขอให้กู้ภัยมาช่วยเอาออกไปหน่อยค่ะ ไปกันที่บ้านเลขที่ 99/139 หมู่บ้านทาราฟ้าใส 1 อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะคะคุณอาริยาวงทีเจ้าของบ้านโทรไปขอความช่วยเหลือจากศูนย์กู้ภัยสว่างสระบุรี
ครับ
ให้ส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละค่ะมานำรังผึ้งหลวงออกจากบ้านหน่อยนี่รังผึ้งจริงๆนะโอ้โหดูดิผึ้ง
โอ้โฮ ครับ
กี่หมื่นตัวเนี่ย
มันลังใหญ่นะฮะแล้วก็ยาวด้วยฮะ
ใหญ่มากจริงๆ ด้วยความที่ใหญ่ขนาดนี้คุณอาริยาเขาก็กลัวว่าจะไปต่อยคนข้างบ้านพอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยก็พาเดินดูที่สวนหย่อมหลังบ้านเจ้าหน้าที่ถึงกับตกใจเลย
ครับ
ไม่เคยเจอผึ้งหลวงในเมืองที่มันใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ทำระดับต่ำด้วย
โอ้โฮ อา
ก็ต้องใส่ชุดป้องกันก่อนนะแล้วเสร็จแล้วนี่แหละค่ะจุดไฟรมควันไล่ผึ้งค่ะ
นี่ครับ โอ้โฮ ครับ
แต่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังเนื่องจากทั้งรังแล้วก็ตัวผึ้งหลวงเนี่ยใหญ่มาก
อาๆๆปัดแล้วปัดแล้วปัดแล้วอา
ใช่คือบางครั้งเนี่ยก็ต้องช่วยปัดอย่างนี้เพราะว่ามันผึ้งจำนวนเยอะจุดไฟบางทีมันก็ออกไม่หมด
ครับ
และตอนที่จะตัดรังผึ้งออกต้องเฉือนออกเป็นท่อนๆนะ
โอ้โฮ
คือด้วยความที่เขายาวมาก
ครับ
สอบถามคุณอาริยาบอกว่าทำไมถึงปล่อยให้รังผึ้งมีขนาดใหญ่ขนาดนี้คุณอาริยาบอกว่าผึ้งมาทำรังเมื่อต้นปีนี้เองมกราคมที่ผ่านมานะไม่ได้อยู่หลายปี
ครับ
คือตอนมาทำรังเนี่ยเธอจุดธูปบอกว่าถ้าอยู่ร่วมกันดีๆไม่เป็นไรหรอก
อาต่างคนต่างอยู่ครับ
แต่อยู่ไปอยู่มาตั้งแต่มกราผ่านมา 4-5 เดือน
ยังไงอะ
ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้
พาเพื่อนมาอยู่ด้วยเยอะมากขึ้น
พาเพื่อนมาอยู่ด้วยสงสัยวิวดี
<chuckles> ครับ
พอมันใหญ่ขึ้นเนี่ยแล้วกิ่งที่ทำรังมันไปอยู่ใกล้กับรั้วเพื่อนบ้านเธอก็กลัวว่าเดี๋ยวไปต่อยเพื่อนบ้านแล้วเดี๋ยวจะผิดใจกัน
อา ครับ
งั้นเอาเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยมาช่วยนำรังผึ้งออกแล้วกัน หลังจากผึ้งออกไปแล้วเราก็ได้รังผึ้งเจ้าหน้าที่เขาก็เลยมีของสมนาคุณให้ด้วยการคั้นน้ำผึ้งสดๆให้กับคุณอาริยาด้วย
ครับ อา โอ้โฮ
เอาไว้กินเป็นยารักษาโรคนะเพราะว่าน้ำผึ้งสดๆแท้ๆแบบนี้หายากแล้วก็มีวิตามินสูง
ครับ โอ้โฮ
เนี่ยนำรังผึ้งออกมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ตัดมาเป็นท่อนๆแล้วก็นี่อันนี้ชิมให้ดูสดๆก่อน
อา อากินโชว์เลยครับกินรังผึ้งเลยนะครับ
กินได้จริงๆน้ำผึ้งแท้
โอ้นี่คั้นเลยนะอื้อฮือ
นี่อันนี้ทำให้เจ้าของบ้านคั้นให้ด้วย
หายากนะน้ำผึ้งแท้แบบนี้หายากนะครับมันต้องแบบโอ้โฮปีหนึ่งยังมีสักครั้งหรือว่า2ครั้งกว่าจะได้กินนะครับแล้วก็ขวดหนึ่ง400-500นะเคยไปซื้อเหมือนกันนะบอกว่าลดได้ไหมบอกว่าลดไม่ได้น้ำตาลแพง
ใช่ โอ้โห โอ้ ทำไม เอ้าเอ๊ะตกลงว่ามันแท้ไม่แท้คะไม่น่าแท้
ไม่น่าจะแท้แล้วพี่ก็เลยไม่ซื้อนะฮะจากชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ